กราบบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและท่านเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ณบริเวณแห่งนี้ขอจงช่วยคุ้มครองทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชและท่านผู้ชมซึ่งชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชทุกท่านให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมั่งมีเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับมหาแดงเศรษฐีนาคราช
เขียวไข่กาเศรษฐีนาคราชครับ
ครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งหายากมากซึ่งที่มหาแดงกับเขียวไข่กาจะได้มาเจอกันนะครับ
ครับ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม ที่สวนนะที่สวนที่อยู่ตั้งอยู่ตำบลไร่รถ
อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เนื้อที่เท่าไหร่นะ
ห้าไร่เจ็ดสิบสองตารางวาครับ
ครับห้าไร่เจ็ดสิบสองตารางวาการเดินทาง มาไม่ยากนะแยกจากแยกจากถนนอะไรนะถนน
ก็ ครับ ถนนสุพรรณดอนเจดีย์ครับ
สุพรรณดอนเจดีย์นะเข้ามาประมาณ
ครับ เจ็ดกิโลครับ
ประมาณเจ็ดกิโลเท่านั้นนะก็จะถึงหน้าที่แปลงนี้
ครับ ครับ
ที่แปลงนี้รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะท่านผู้ชมนะ
ครับ ครับ
ด้านหน้าที่เนี่ย หันไปทางทิศใต้นะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้น ด้านหลังของเราก็คือทิศเหนือละ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนด้านซ้ายมือก็เป็นตะวันออกนะ
ครับ
ด้านขวามือก็เป็นตะวันตกนะครับสำหรับทางที่จะมา
ครับ
ที่ดินแปลงนี้มันจะ
ครับ มาจาก คอนกรีตก็มาถึงหินคุกก็ประมาณสัก
ครับ ร้อยเมตร
ร้อยเมตรครับ
นะฮะร้อยเมตรถึง
ครับ
ครับไอ้ถนนที่ผ่านหน้าที่นี่เป็น
เป็นหินคุก
เขาเรียกเป็นถนนหินคลุกนะ
บดครับ
แต่ก็บดอัดเรียบร้อยนะครับ
ครับ
สำหรับหน้าที่แปลงนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมหน้าที่ก่อนนะครับหน้าที่แปลงนี้ประมาณกว้างประมาณสี่สิบเมตรท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ที่ เป็นสวนมะม่วงสวนมะม่วงทั้งนั้นเลยนะมีบ้านอยู่หลังนึงบ้านหลังเล็กๆนะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เนี่ย เอ่ออาณาเขต นะเขียวชี้ที่เอาตรงนี้ตรงไหน
นาเขตก็ตรงนี้ครับ
เสาประตูเลยนะ
ครับเสาประตูตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ
อ่าเริ่มจากเสาประตูนี้ท่านผู้ชม
ก็ยาวไปโน่นครับ
แล้วก็ยาวไปเอ่อถึง ต้นมะม่วง
ครับ เดินไปดูทางโน้นไหมครับ
อ่าเดินไปดูหน่อย
ครับ
เดินไปดูหน้ากว้างนะสี่สิบเมตรเองท่านผู้ชมเดินตามมาหากา น้าเขียวไข่กามา เดี๋ยวดูด้านหน้าที่ก่อนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมชมภายในบริเวณนะ เนี่ยด้านหน้าที่นี่จะเป็นถนนหินคลุกนะซึ่งบดอัดแล้วละซึ่งเออลักษณะนี้คือเตรียมจะเทคอนกรีตแล้วเพราะว่าคอนกรีตมันสิ้นสุดก่อนที่จะถึงที่นี้ประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพองบประมาณหน้านี่ก็น่าจะทำคอนกรีตตลอดมาถึงนี่แล้วเพราะว่าตรงนี้บดอัดแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเห็นธงธงแดงๆไหมท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ยธงแดงๆเนี่ยคือ สิ้นสุดอาณาเขตด้านกว้างสี่สิบเมตรนะท่านผู้ชม แล้วก็จะลึกเข้าไป ลึกเข้าไปสองร้อยกว่าเมตรนะท่านผู้ชมสุดทิวมะม่วงเลยท่านผู้ชมเห็นไหม สองร้อยกว่าเมตรใช่ไหม
ครับ
อ่า เห็นไหมครับเอาละเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมชมข้างในไปไป นะเขียวพา นำไปหน่อย แดดกำลังร้อนนะผู้ชม แต่อยากจะให้ผู้ชมชมได้ อย่างได้ความเพลิดเพลินนะ กำลังสว่างชัดเจนดีเลยตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมกันในบริเวณเลยนะครับตอนนี้เราเดินอยู่ถนนหน้าที่นะจะให้ผู้ชมเห็นด้วยว่า ถนนด้านหน้านี่เขาก็สะดวกสบายนะครับถึงแม้จะเป็นหินคลุกเพียงร้อยเมตรนะครับ ที่จะถึงที่เราเนี่ยแต่ก็เป็นถนนที่บดอัดและพร้อมจะเทคอนกรีตและ คงจะรองงบประมาณหน่อยนะครับ ครับนี่ ด้าน นี้ก็ เป็นรั้วและรั้วลวดหนามนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมฮะภายในที่ภายในบ้านเนี่ย ภายในที่ดินผืนนี้นะครับท่านผู้ชมมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะท่านผู้ชม พื้นที่บริเวณบ้านนี่เขาก็ถมไว้แล้วล่ะถมสูงกว่าถนนนิดหน่อยนะระดับนะครับ ไม่ได้ต่ำกว่าถนนนะเขาถมสูงกว่าถนนนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นหินคลุกหินอะไรเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ พอพ้นจากบ้านหลังนี้แล้วคือ พอพ้นจากบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยด้านหลังบ้านหลังนี้จะเป็นสวนมะม่วงทั้งหมดเลยท่านผู้ชมในเนื้อที่ห้าไร่กับเจ็ดสิบสองตารางวานะ ท่านเจ้าของเดิมท่าน
เขาทำไม่ไหว
ทำเป็นสวนมะม่วงหมดเลย
ครับเลย
มะม่วงนี่หลากหลายพันธุ์นะครับมีเขียวเสวยมีน้ำดอกไม้ นะครับมีอะไรนะมันเดือนเขาเรียกมันเดือนอะไรเดือนสี่หรือเดือนแปด
วันเดือนห้า
นะเขียว มันเดือนห้านะ
ครับ
อ่าเนี่ยท่านผู้ชม
ระหว่างเขาก็ระหว่างร้องเขาก็
ครับ
เปิดไส้น้ำยศไปนะครับ
ไฟฟ้าประปาถึงไหมเนี่ย
พร้อมครับ
ไฟฟ้าประปาพร้อมนะ
ครับของเราก็เป็นปั๊มน้ำนะครับเป็นโถรถต่ำไส้มะม่วงนะครับ
ท่อนี่เขาใช้น้ำอะไรเนี่ย
ใช้น้ำ
น้ำ น้ำ
จากสระลูกนี้ครับ
สูบจากสระนะ
ครับ
ครับบริเวณที่แปลงนี้มีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะ ไว้สำหรับ เเป็นธนาคารน้ำเพื่อลำเลียงขึ้นมา
ครับ
ทำเป็นท่อน้ำหยดลดสวนมะม่วงนะท่านผู้ชมจะเห็นแนวท่อนะครับ
ครับ
เนี่ยแนวท่อดำๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็มะม่วงเนี่ย มะม่วงทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งคันรอบด้วยเนี่ยเป็นมะม่วงหนึ่งสองสามสี่ ห้าร่องนะครับรวมทั้งคันรอบด้วยนะท่านผู้ชม
ครับ
ร่องน้ำระหว่าง ระหว่างร่องมะม่วงเนี่ย ร่องน้ำเนี่ยเขาจะกว้างประมาณสองเมตรนะครับสองเมตร ลึกไปประมาณสักเมตรห้าสิบเซนนะครับ ส่วนคันที่ปลูกมะม่วงเนี่ยที่เป็นคันที่สมบูรณ์เนี่ยกว้างตั้ง สี่เมตรสี่เมตรห้าเมตรได้ท่านผู้ชมร่องร่องสวนมะม่วงร่องที่ใช้ปลูกมะม่วงเนี่ยนะ แต่ว่ามันจะ เดี๋ยวเอาร่องนี้ก็แล้วกันครับผมจะพาท่านผู้ชมชมเดินชมร่องนี้จนสุดที่นะเพราะว่า มันจะดูเตียนมาหน่อย มันจะดูเตียนว่าร่องอื่นๆเพราะว่าถ้าเดินรกๆแล้วเดี๋ยวภาพมันจะไม่สวยท่านผู้ชมมันจะสะดุดแล้วภาพจะสั่นจะอะไรมา ตามผมมาท่านผู้ชม เนี่ย จะให้ผู้ชมดู ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูสายไปสายมาคือเป็นเป็นสวนมะม่วงทั้งหมดเลยมะม่วงนี่ เป็นร้อยร้อยต้นท่านผู้ชมเต็มที่ห้าไร่เจ็ดสิบตารางวาน่ะเขาปลูกทำร่องมะม่วงหมดเลย แล้วแต่ละร่องเนี่ยเขาจะปลูกมะม่วงสองแถวสองแถวนะคู่กันไปคู่กันไปจนสุดที่ นี่ตรงนี้ก็เป็น ที่สวนมะม่วงนั่นแหละที่บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั้งด้านข้างเลยนะครับด้านข้างซ้ายขวาเลยเพราะว่าจะพาไปเดินเนี่ยมันรกเดี๋ยวจะสะดุดแล้วก็กล้องมันจะไหวแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเวียนหัว นะครับ ก่อนที่จะพาไปชมจนสุดที่นะเรียนท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่ดินแปลงเนี้ย ห่างจากกรุงเทพเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลประมาณนะขาดเกินไม่มากท่านผู้ชม
หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลครับ
ร้อยสิบแปดเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ครับเก้าสิบแปดกิโลครับ
ก็ประมาณร้อยหนึ่งนะ
ครับ
ห่างจากห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณเท่าไหร่
ยี่สิบกิโลครับ
ยี่สิบนะ ห่างจากดอนเจดีย์ล่ะ
เจ็ดกิโลครับ
ประมาณนั้นนะประมาณเจ็ดถึงสิบกิโลนะท่านผู้ชม คือเหตุที่จะต้องบอกเอ่อใกล้ไกลเมืองสุพรรณหรือดอนเจดีย์เนี่ยเพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมตำบลอะไรตำบล
ตำบล
ไร่รถใช่ไหม
ครับไร่รถครับ
ไร่รถอำเภอดอนเจดีย์นะ เนี่ยครับที่ดินแปลงนี้ก็คือ ลักษณะตอนนี้จะจะแห้งแล้งนะ ร่องน้ำจะแห้งเลย
ครับ
แล้วก็พื้นผิวนี่ก็จะ เป็นหญ้าแห้งๆแต่ว่าสวนมะม่วงที่ที่แปลงนี้ทำเนี่ยคือใช้ระบบน้ำหยดนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นท่อน้ำนะ แนวนอกท่านผู้ชมก็จะเห็นแนวท่ออ่าท่อน้ำที่เขาสูบมาจาก บ่อน้ำเขาอะนะครับเป็นมันมีมีมีบาดาลไหมเนี่ย
บาดาลไม่มีครับ
บาดาลไม่มีนะใช้จากแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วล่ะ ก็จะสูบขึ้นมาเป็นครั้งคราวท่าทีนะ เนี่ยความลึกนะครับความลึกที่ผมกำลังพาท่านผู้ชมเดินชมอยู่เนี่ยประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับท่านผู้ชม ด้านกว้างเนี่ยหัวท้ายเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรนะ แล้วก็มะม่วงเนี่ยมันมี มันเป็นมะม่วงหลายรุ่นนะแต่อายุประมาณสองปีแล้วมีทั้งตกลูกแล้วแล้วก็ยังไม่ตกลูกนะแต่กำลังจะตกลูกแล้วล่ะ อันนี้ด้วยความแรงท่านผู้ชมก็เลยดูต้นโศกๆหน่อยนะครับใบมันจะเศร้าๆนิดนึง แต่ก็ยังไม่มีปัญหาเพราะว่าเขามีระบบน้ำหยดอยู่ นะครับ จะดูดูข้างนี้มั่งนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะดูแต่ข้างเดียว หนึ่งสองสามสี่ สาม สวนมะม่วงเนี่ยที่ผมเงียบไปนี่คือกำลังดูร่องสวนเขาว่าตั้งแต่ต้นที่ไปจนถึงท้ายที่เนี่ย ลักษณะร่องสวนเป็นยังไงคือจะเป็นสามร่องใหญ่นะท่านผู้ชมสามร่องใหญ่แล้วแต่ละร่องเนี่ยความกว้างของร่องเนี่ยประมาณห้าเมตรห้าเมตรกว่านะครับ ทั้งสามร่องเลยแล้วก็ร่องห้าเมตรเนี่ย เขาจะปลูกมะม่วงสองแถวนะอย่างที่ท่านผู้ชมกำลัง ชมตามหลังผมนี่แหละ สามร่องนี่ก็ได้หกแถวแล้วแล้วรวมกับ คันริมอีกคันริมอีกสองสองสองข้าง สองข้างแนวลึกเนี่ยเขาก็จะปลูกมะม่วงเหมือนกันคือมีมะม่วงอย่างเดียวท่านผู้ชม เจ้าของที่เขาต้องการที่จะทำสวนมะม่วงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมก็ก็ให้ผู้ชมชมตามภาพนะครับ ผมก็คงไม่ต้องไม่ต้องบรรยายอะไรมากนั่นนะต้นนู้นออกลูกแล้วนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยต้นขนาดเนี้ยทรงพุ่มขนาดเนี้ยออกลูกแล้ว นะครับ อันนี้เป็นมะม่วงอยู่ทั้งหมดนี่มะม่วงอายุประมาณสองปีนะครับ เริ่มตกลูกแล้ว นักเขียวพอจะบอกได้ไหมเนี่ยมีมะม่วงพันธุ์อะไรบ้าง
ครับ ก็คงจะเป็นวันเดือนห้านะครับ
มันเดือนห้านะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ออกลูก
ครับ
ยังยังไม่เห็นลูกมัน ก็เลยจำแนกไม่ค่อยจะถูก
ครับ
นะครับเนี่ยท่านผู้ชมก็ชมคือเขาเขามีระบบน้ำหยดทุกร่องนะ เนี่ยจะมีท่อน้ำดำๆแบบเนี้ยทุกร่องเลย นะครับ
เดือนห้าใช่ป่ะพี่
เออ
เออ
ผมเดินไปคิดไปว่าเอ๊ะพันธุ์มะม่วงอะไรวะมันเดือนห้า อย่างนี้ท่านผู้ชมพันธุ์มะม่วงคือ มันเดือนเก้า
ครับ
แต่คราวนี้นะเขียวแกเห็นว่าเดือนนี้เดือนห้า แกก็บอกว่ามันเดือนห้า
ครับ
เนี่ยรูปทรงตอนนี้ยังเล็กอยู่นะท่านผู้ชม เนี่ยออกลูกแล้ว
ครับ
เนี่ยทรงพุ่มขนาดนี้ท่านผู้ชมส่วนมากเลยนะ มันก็จะออกลูกแล้ว
ครับ
นะครับ เอาละ ไม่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 ค่อยมีอะไรจะคุยท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสวนมะม่วงอย่างเดียวนะแล้วเขายกร่องไว้แล้วคราวนี้ว่ามันจะเสียอยู่นิดเดียวก็คือตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งไงร่องปกติแล้วทำสวนเนี่ยเขาจะต้องมีร่องน้ำท่านผู้ชม จะมีร่องน้ำแล้วน้ำจะต้องเต็มตลอดเลย แต่ปีนี้อย่างท่านอย่างที่ท่านผู้ชมทราบนั่นแหละมันเป็นหน้าแล้งนะครับแล้วเป็นปีที่แล้งมาก ในรอบหลายๆปีเลย โอ้ยน้าเขียวสุกแล้วนู่นนะไปเอามาที่ เอามาดูใกล้ๆว่าพันธุ์อะไรแน่ เฮ้ยต้นนู้นก็สุกแล้วเว้ย เนี่ย นี่นี่ท่านผู้ชม นี่เด็ดมาจากต้นเลยนะต้นนิดเดียวท่านผู้ชมออกลูกแล้ว เนี่ยมัน ใช่ไหมใช่มันเดือนเก้าไหม
เดือนเก้าครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูเห็นไหมฮะลูกอวบอ้วนสวยเลยนะครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวสุดเเดินไปให้สุดที่แต่เดินล่องเดียวนะท่านผู้ชมเพราะแต่ละล่องเหมือนกันเนี่ย นู่นต้นนู้นอีกลูกแล้วเหลืองเหมือนกันนู่นนะ
นี่เขาก็ระวังวางระบบ
นู่นนู่นนู่นเหลืองแล้ว เนี่ยทรงพุ่มมันจะขนาดเนี้ยคือเป็นมะม่วงสองปีแล้วก็ทยอยออกลูกแล้วเนี่ยถ้าน้ำท่ามันสมบูรณ์นะท่านผู้ชม ก็จะออกลูกเหมือนกันหมดทุกต้นเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือเขาวางระบบน้ำมานะ วางระบบน้ำมาแล้วก็ต่อท่อดำๆเนี่ยแล้วก็มีวาล์วเปิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะมีวาล์วเปิดเพื่อจะทำระบบน้ำหยดไปทั่วทุกต้นเลยนะครับ แต่คราวนี้ว่า หน้านี้เขาจะเปิดให้มันชุ่มชื้นก็ไม่ได้เพราะว่ามันแล้งเกิน มันจะเปลืองค่าใช้จ่ายเขาไง เพราะว่าตอนนี้เกษตรกรเนี่ยพอประสบปัญหาแล้งเขาเนี่ยเศรษฐกิจ ของครอบครัวก็แย่เขาก็เลยพยายามที่จะ เปิดบ้างไม่เปิดบ้างอ่ะคือต้องจำเป็นจริงๆถึงจะเปิด เปิดน้ำนะน้ำที่หยดตามโคนต้นเนี่ย เพราะแดดแรงมากท่านผู้ชม ก็น่าสงสารเหมือนกันต้นมะม่วงเนี่ยบางทีบางบางต้นก็ใบเริ่ม โศกโศกแล้ว โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย เนี่ยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมสวยไหม
ครับ
คือเขาเขามะม่วงที่ที่ปลูกเป็นสวนแบบเนี้ย คือเขาจะต้องคัดมะม่วงพันธุ์ดีๆมาท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นพอมะม่วงพันธุ์ดีปุ๊บลูกมันจะผิวเผลมันจะสวยเลย เนี่ยบางลูกปล่อยร่วงนะฮะร่วงเสียหายเลยนะครับเพราะว่า ท่านเจ้าของเขาไม่ไม่ค่อยเข้ามาดูไง แล้วก็หรือเกิดอาการเบื่อเขาหรือไงก็ไม่รู้ก็เลย นี่นี่โอ้โห ลูกเล่อเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยท่านผู้ชมก็ชมนะมะม่วงมันจะมีหลายรุ่นเลย แต่ว่ารุ่นที่ตกลูกแล้วเนี่ยเป็นมะม่วงอายุประมาณสองปีแล้ว สองปีนี่ไม่ใช่เขาเพาะจากเม็ดนะท่านผู้ชมเขาไปซื้อไอ้กิ่งพันธุ์มากิ่งพันธุ์ดีๆแล้วลงมาลงเนี่ย นี่ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูซิว่า ท่านผู้ชมชอบไหมบรรยากาศสวนแบบนี้นะครับ สวนมะม่วงเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าชอบไหมอยากทำไหมนะครับลองเข้ามาชมดู ชมกันสวยๆงามๆก่อนท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อมาหาอะไรนะชมกันให้ดูเพลินๆสวยๆงามๆ เวลาตอนนี้เรากำลังหลบภัยโควิดกันอยู่ที่บ้านนะครับเปิดคลิปดู ช่องบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ เราช่องบอยเศรษฐีนาคราชก็พยายามทำคลิป ที่ดินสวยๆงามๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่ท่านผู้ชมดูเห็นไหมฮะเหลืองอลามเลย เขาเรียกมะม่วงอะไรเนี่ยลูกขนาดนี้แบบนี้สันฐานแบบนี้เนี่ย ใช่พวกตลับนาคตลับเงินอุ้ยร่วงเลย ไปแล้วผู้ชม